อยากได้เร็วๆ
โอ้ชีวิตเป็นสุขล้ำเมื่อเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา นับเป็นบุญ และวาสนา ที่เกิดมาใกล้แม่น้ำนี้ เจ้าพระยา ให้ความร่มเย็น เหมือนดังเป็นเส้นเลือดน้องพี่ ให้ความสุขทั้งใครผู้ดีเป็นมหานาทีเป็นมหาน้ำใจ เฮ เฮ เจ้าพระยา ให้ความรักซึ้งสลัก ไปทั่วเมืองไทย รักเจ้าพระยายิ่งสิ่งใด หนุ่มสาวไทยรักเจ้าพระยา เฮ เฮ เจ้าพระยา ให้ความรัก ซึ้งสลัก ไปทั่วเมืองไทย รักเจ้าพระยายิ่งสิ่งใด หนุ่มสาวไทยรักเจ้าพระยา เฮ เฮ
ก้มหน่อยก้มหน่อย สะพานเป็นรอย เฮ้ย ไป ผู้พันตอบได้
การอนุบาลการศึกษา
ดูในกล้องเลย
กำลัง
กล้องกล้อง
เออ ไหน
กล้องสวยมาก กล้องสวย
อย่าไปริมมากเลยเดี๋ยวกล้องมันลงไปแล้ว หาภาพมันไม่เจอ
อย่าไปริมมากนะขี้เกียจมอง แตงโม
โอ้โหดูกล้องนู้นเหรอ
มองแต่แตงโม
กับกล้องนี้ ของพี่นะ
ไอ้สองหลังเนี่ยข้างสูงเนี่ยมันสร้างได้
ช่วง โอ้ตั้งแต่มันมีปัญหาตั้งแต่น้อง
ไงวัง แต่มันยังจะคดี
ก่อนนอน นานมากเลย
แต่ว่าไอ้คนซื้อมันก็
หลุดแล้วหลุดเรือแล้ว
ไม่มีที่อยู่มันก็มาอยู่นะ
อ๋อ
หลุดเรือแล้ว
ซื้ออะไรฮะ
ไปข้างหลังมา
พลังแปด
เอาข้างหลังก็มีที่ยืนเหมือนกัน
ที่
อ๋อ
ดูรูปสิ
ไม่อยากได้เรือเดี๋ยว
สร้างไว้ก่อนมากหลายปีสมัย
ไม่อยากได้ขอบเรือ
ใครเป็นรัฐบาล ก่อน
อ้าวไม่ได้ขอบเรือแล้วเดี๋ยวไม่ดูในรูปดูในกล้องดูในกล้องก็จินดา โอ้โหสุดยอด
อะไร
สุดยอดเลย
เรื่องอะไร
นานแล้ว
อ่า
ขึ้นแรกๆเลยขึ้นมา
เออ ต่อสู้นะ
นี่ไม่ได้เรียนนะ
แต่เนี่ยมันขึ้นสูงได้
เออใช่ใช่
ไม่ได้เรียนนะ
เพราะว่าปืนยังเล็งถึง
เออ
ปืนยังเล็งถึง ว่ามันอยู่ในวิถีกระสุน
กล้องตรง
200 300 ฟุตพันอะไร ยังถึงอยู่ กล้อง ที่สูง เขา
สวยไหม
ก็ยัง
โอเคนะ
แต่มันก็ไม่ถามว่าไม่ใช่ไม่ยอมมันก็ยังถ่ายไปได้ ถ่ายได้ไม่รู้ถ่ายได้หรือว่า
ผมถ่ายวิดีโอไป10
มันสร้างแล้วขายแล้วแต่ว่ามันใบอนุญาตใช่
ผมถ่ายวิดีโอไป11 นาทีนะมันไม่ให้ส่ง
เขาจะบอกว่ามัน
มันบอกไม่เกิน5 นาที
ต่อเจิมข้างบน
มันหนักไปมาก
อะไร
วิดีโอแล้วครึ่งนั่นแหละจริงๆแล้ว
เลยครับผมก็ไม่รู้
มาตรการเร่งด่วน
ไม่ค่อยไปหรอก
อะไรปุ๊บ
ก็ผมถ่ายแล้วก็หยุดไว้
ไม่ได้เลย
1:30 ถึงไม่เกิน 2
นี่มันอาจจะใหญ่ก็ได้
นะครับ
ตัวใหญ่
ใช่ไหม
มีไฟกระพริบข้างบนนะคะ
ไม่กระทำทำอะไร
ต้องสู้
กันเครื่องบิน
มันไม่
ประธาน
ชน
ถ้าตัวเล็กกับตัวใหญ่นี่สู้
ใช่ไหมกัน
ไม่แต่วาง
ประธาน
เครื่องบินชนมา
ล่ะวาง
ด้วย
พูดเองนะ
โครงสร้างนั้น พอมันเป็นโดขึ้นมาเรียบร้อยหมดแล้วถึงจะมีคน
ด้วยครับ ไปเฮลิคอปเตอร์
แต่
โวยทุกครั้งจะเป็นแบบ
ถ้ามีนั่นนะมีลิฟต์ใช่
ตรงนี้เลย
แล้วก็สวรรค์เลยคุย
นะครับ
ใช่
ขากลับก็พุ่งลงมา
เอ้ยลิฟต์สิ
ขึ้นไปถึงก็เทวดาบอกกี่ปีไม่รู้มัน
โอ้ โอ้
ตายแล้วเกิดใหม่ยังใช้ได้อ้ยู่
โอ อ่ะแล้วที่สะพานแขวน นู่นน่ะ
นี่ดูมันไม่โค้งนะ
เทพ
มันนิ่งมาก ตรงมาก
ไม้สั่น
เยี่ยมจริงๆ
ไม้สั่น
อันนี้บอกว่าไปไอ้ตรง
คลื่นไม่ค่อยมีด้วย
สภาอุตสาหกรรมใน
แต่คลื่นมีก็โอเคเหมือนกันนะ
สูง